คำศัพท์ที่คนไทยมักออกเสียงผิด คำนี้อ่านว่า sword ไม่ใช่ sword แปลว่าดาบ คำนี้อ่านว่า vegetable ไม่ใช่ vegetable แปลว่าผัก คำนี้อ่านว่า receipt ไม่ใช่ receipt แปลว่าใบเสร็จ คำนี้อ่านว่า quay ไม่ใช่ควาหรือควาย แปลว่าท่าเรือ คำนี้อ่านว่า elephant ไม่ใช่ elephant แปลว่าช้าง คำนี้อ่านว่า debt ไม่ใช่ debt แปลว่าหนี้ คำนี้อ่านว่า oven ไม่ใช่ often แปลว่าบ่อย คำนี้อ่านว่า syrup ไม่ใช่ syrup แปลว่าน้ำเชื่อม คำนี้อ่านว่า error ไม่ใช่ error ข้อผิดพลาด คำนี้อ่านว่า margarine ไม่ใช่ margarine เนยเทียม